และนี่คือของเล่นใหม่ล่าสัตว์แฮ่ไม่ใช่นายพรานของเล่นใหม่ล่าสุดในวันนี้ครับ เกมตีตุ่น มาเป็นเครื่องเล่นเหมือนตามห้างเลยนะครับ แต่เป็นไซส์จิ๋วไซส์มินิเอาไว้เล่นที่บ้านได้เล่นบนโต๊ะได้แบบสบายสบายครับ นี่มาแพ็กเกจอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ ซึ่งตอนที่ซื้อมานั้นเขาก็ให้ถ่านมาพร้อมครับเรียกได้ว่าซื้อมาปุ๊บใส่ถ่านป๊อบเล่นได้ปี๊บเลยครับ <laughs> มาดูกันดีกว่าครับเกมตีตุ่นมินิจิ๋วหวิว ฮ่าฮ่า Infinity อันดับแรกดูรอบกล่องกันก่อนครับเขาว่ายังไงกันบ้างครับ เล่นได้หลายคนครับ Hand and Eye Coordination นะครับ ก็คือเป็นใช้ตากับมือแบบประสาทสัมผัสเรื่องตากับมืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงมีไฟพร้อมเลยนะครับ แน่นอนแหละมันมีฐานอย่างนี้ มันก็ต้องมีเสียงมีไฟแล้วตุ่นก็ต้องขึ้นก็ต้องมีคะแนนอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าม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 า ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะครับ <laughs> จริงๆเกมตีตุ่นเรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตุ่นขึ้นมาตรงไหนก็ตีแค่นั้นแหละนะครับเนาะอ่ามาเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านะครับสัมผัสแรกครับตั้งแต่ได้ของมาผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะยังไม่รู้เลยนะครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรเหมือนกัน แกะซ้ายขวา บนล่างอ้าวแกะไงเนี่ยผมอยากแกะให้กล่องมันดีๆเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างสวยนะครับเราเก็บไว้ใช้งานต่อได้ แกะซ้ายขวาอ๋อแกะซ้ายขวาแล้วก็เปิดออกใช่ไหม แฟบอ่า เปิดซ้ายเปิดขวาเปิดสองเลยเหรอ ข้างนี้เปิดไม่ออกติดก็เทปอยู่ออกข้างเดียวก็ได้ <laughs> อ่านี่อ่ะ โอเค อ่านี่ครับได้มาแล้วก็ติดนี่อยู่เราก็ต้อง หมุนออกหมุนออก หมุนออกหมุนออกหมุนออกเออทำแพ็กเกจมาดีใช้ได้เลยนะครับก็คือแบบล็อกให้มันอยู่ไว้ครับแล้วก็หมุนออกดีๆนะเราจะได้อ่าเก็บแพ็กเกจมันไว้ดีๆผมรู้สึกว่าเขาทำมาดีนะครับด้านล่างกับด้านหลังเราหมุนออกนะ โอเคหยิบออกมาดูกันตะดาม นี่ครับเห็นไหมแพ็กเกจเราเก็บไว้ใช้ต่อได้นะอ่ะโอเค อันนี้ถ่านเดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับเรามาดูกันก่อนนี่อย่างเฟี้ยวเลยครับว้าว whack a mole มีปุ่มเปิดเปิดปิดเล่นตีอะไรอย่างงี้นะครับดูตัวค้อน เฮ้ย ค้อนค่อนข้างหนักครับ วุ้ยวุ้ยดูแบบมันมีน้ำหนักอะตีลงไปเงี้ยเออเจ๋ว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 ตรงนี้นะครับตรงตัวเครื่องนี้ก็ไม่ได้หนักอะไรมากน้ำหนักแบบพอดีพอดีนะครับเรียกได้ว่าก็น่าจะสนุกได้แหละนะอ่ะลองเลยดีกว่าเนาะเราอย่าคิดอะไรมากนะครับตรงนี้อ่าต้องใช้ถ่าน สอง เอ น่าจะสามก้อนแหละเพราะเขาให้มาสามก้อนนะครับก็มันต้องไขนิดนึงนะครับอ่าใช่ครับก็เป็น สอง เอ สามก้อนนะครับแหมเขาให้มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องดื้อหรอกครับรู้อยู่แล้วเนาะ อ่าใส่ไป โอเค แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยขันกลับไปด้วย โอเคเสร็จเรียบร้อยครับมาทีนี้เรามาดูกันครับวิธีการเล่นอ่าถ้าผมดูตัวก็ไม่มีอะไรนะมีแค่สองปุ่มตรงนี้นะครับ มาดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับลองกดเปิดเครื่องนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเริ่มคือกดตรงนี้มั้งใช่ไหม มา ready go อ๋อไฟขึ้นตรงไหนก็ตีตรงนั้นครับ ตัวละห้าแต้ม เฮ้ยเฮ้ยเร็วจังอะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยแป๊บเดียวมากให้เวลาเฮ้ยคิดหรือว่าตีพลาดก็ไม่ได้เลยสี่สิบแต้มเองเฮ้ยลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เอาใหม่อะ มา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 โหแต่ว่าตีพลาดไม่ได้เพราะว่าผมเมื่อกี้ผมตีผิดแน่เลยอ่ะเราลองตีผิดดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ได้เหรอเอาได้ต่อ ตีผิด ไม่ได้โอ้ มันน่าจะมีจำกัดอยู่ครับว่าตีผิดกี่ทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งข้างกล่องก็ไม่ได้มีบอกนะครับคู่มือก็ไม่มีไม่มีครับผมดูข้างกล่องแล้วไม่มีคู่มือหรืออะไรทั้งสิ้นบอกนะครับแต่อย่างที่เห็นชัดเจนเห็นไหมเนี่ยร้อยยี่สิบห้ารอบแรกผมไม่แน่ใจตีผิดพลาดหรืออะไรยังไงไปเหมือนกันนะครับแต่ก็อ่ะเนี่ยรอบนี้ไปได้ร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับประมาณนั้นเฮ้ยสนุกดีมันดูเหมือนแบบจะเป็นของเด็กนะแต่สนุกนะแอบลุ้นตื่นเต้นแอบกลัวตีไม่ทันเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคการเล่นสองครั้งไปแล้วพอรู้การเล่นรู้อะไรแล้วมาคราวนี้ครับมาลองดูกันครับว่าผมจะได้ high score เท่าไหร่ตอนนี้เรามาเล่นกันดีกว่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูครับว่าผมจะได้ high score เท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมผมกดไปเลยสามร้อยแล้วกันอ่ะนะมาผมเดาว่าสามร้อยนะเพื่อนๆก็ผมได้เท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแล้วเรามาลุ้นกันผมจะได้ตามเป็นจริงหรือเปล่านะครับมาโอเคผมพร้อมนะครับพร้อมไหมเริ่มได้ go นี่คือได้ไปต่อใช่ไหมอ่าอ๋อมันคงมี limit อยู่ครับถ้าเกิดถึงเรายังไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ได้ไปต่อได้เป็นอย่างนั้นมากกว่า เยี่ยมอ่าได้ครับใช่ครับแสดงว่ามันต้องถึงเกณฑ์อยู่ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ไม่ได้ไปต่อประมาณนั้นมา แสดงว่าเรียกว่าประเมินตัวเองต่ำเกินครับ โอ้เพลงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตื่นเต้นมากขึ้น โอ้สี่ร้อยแปดสิบแล้วลุย อืมอ่านี่ชิลให้เราได้พักผ่อนหน่อยนึงครับตาหน้าต้องแรงขึ้นแน่เลยเดานะ โอ้โอ้เมื่อยมือเมื่อยมือไม่ไหวดีกว่าเฮ้ย เอาพันแต้มมากันผมเอาไป ไปโอ้ยเล่นทั้งคืนอย่างนี้ผม เฮ้ยยังจบจริงๆเหรอครับไปเรื่อยอย่างนี้เหรอครับยอมครับยอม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  ยอมไม่ไหวไม่ไหวโอ้ ไม่ คือมันก็ไม่เลยขึ้นไม่อะไรแต่ปัญหาคือมันไม่มือครับโอ้เล่นมาแปดร้อยเจ็ดสิบแต้มไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงๆครับถ้าไหวนี่ไปต่อนะแต่ผมมันไม่มือใช่ครับอ่าเพราะว่าด้วยความที่มันเล็กเป็นของเด็กเล่นนะแล้วแบบเราเรามือผู้ใหญ่อยู่นะจับเหมือนจับอยู่เงี้ยมันจับอะไรอยู่เล็กๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบเมื่อยมือตีตีตีนะครับอ่ะโอเคได้ถือว่าผ่านนะครับสนุกดีเกมนี้นะก็ซื้อให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับผู้ใหญ่มากเท่าไหร่มันเป็นของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกผมอย่างเงี้ยเจ็ดขวบก็น่าจะมีเล่นสักพักก็คงเบื่อ <laughs> แต่มันก็ได้ท้าทายดีเราจะแข่งกับเขานะอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ครับเป็นความสงสัยใครรู้ ทีนี้ครับเป็นความสงสัยใครรู้ของผมครับว่าเราต้องห้ามตีพลาดกี่ตัวงี้ดีกว่าไหมอาจจะได้รู้ว่าต้องยังไงถึงจะแพ้นะครับอ่าลองดูตีไปสักนิดนึงก่อนนะ อ่ะตีไปสักสามสี่ตัวก่อน อ่ะผมลองปล่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แสดงว่ามีโอกาสห้าครั้งสี่ครั้งตีไม่ได้ถ้าครั้งที่ห้ายังพลาดอยู่ก็จะจบแบบนี้นั่นเองอ๋อ แสดงว่าพลาดได้แค่สี่ครั้งเท่านั้นครับไม่มีครั้งที่ห้าครับครั้งที่ห้าคือจบแพ้นั่นเองว้าวโอเคก็สนุกมากนะครับเกมตีตุ่นนี่มาเป็นเครื่องแบบนี้เลยนะครับเหมือนแบบอ่าเหมือนตู้เกมตามห้างนั้นเลยแต่ว่าย่อขนาดมานะครับเป็นเกมตีตุ่นไซจิ๋วนะครับตู้เกมตีตุ่นไซจิ๋วอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่าถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับผมใส่ไว้ให้ก็ไปจัดกันได้นะครับซื้อมาเล่นถ้าคิดว่าสนุกนะครับอย่างที่ดูผมเล่นนะแต่ ไม่มือไม่มือจริงนะครับประโยชน์ของเขานะครับก็คือให้เด็กฝึกในเรื่องของ ทาเรียกว่าอะไรนะการทำงานร่วมกันของมือและสายตานั่นเองนะครับตาเราเห็นมือไปตาเห็นมือไปตาเห็นมือไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าลูกเราจะเร็วแค่ไหนนะมันก็เหมือนเป็นพื้นฐานในในการทำกิจกรรมหลายอย่างในชีวิตนั่นแหละครับมันก็จะช่วยพัฒนาลูกของเราได้อย่างดีนั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสนุกดีสนุกดีนะอ่าไม่ใช่ก็ปิดได้เดี๋ยวทานหมดประมาณนี้นะครับอ่านี่นะครับก็คือเกมตีตุ่นจิ๋วครับสำหรับเล่นที่บ้านนะโอ้เมื่อยมือพอได้เหงื่อนิดหน่อยสนุกดีนะครับของเล่นสมัยนี้นะน่าเสียดายมากสมัยที่ผมเด็กๆเนี่ยไม่ได้มีของเล่นอะไรที่มันเจ๋งๆเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ตามยุคตามสมัยสมัยนู้นเราก็เล่นสนุกตามแบบของเราสมัยนี้เขาก็เล่นกันแบบนี้หรือว่าส่วนมากเด็กก็เดี๋ยวนี้เล่นโทรศัพท์แล้วเวลาผมไปร้านอาหารไปอะไรเห็นเด็กนั่งกดโทรศัพท์ทุกคนเลยนะครับก็ถ้ามีอย่างนี้ก็ดีเขาจะได้วางโทรศัพท์ลงบ้างมาเล่นของที่มันมีการหยิบจับมีการปะทะเกิดขึ้นจริงนอกจากแต่ที่หน้าจอใช่ไหมแล้วก็สามารถเล่นได้หลายคนนั่งเล่นกับเพื่อนคุยเล่นเฮฮากันแบบ แข่งกันอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับดีมากที่สำคัญก็คือมันไม่ได้หนักด้วยไงเราสามารถเอาลูกให้ยกไปโรงเรียนได้ไปเล่นนะครับแต่เล่นในเวลาเรียนนะเล่นเวลาพักหรือเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยยกไปโรงเรียนเล่นกันกับเพื่อนได้นะครับมันเบาสบายเนี่ยถือมือเดียวสบายเห็นไหมสบายชิวๆนะครับนี่อ่ะเกมตีตุ่นถ้าเพื่อนๆสนใจก็จัดไปได้ลิงก์ใต้วิดีโออย่างที่บอกไปนะครับสุดยอดน่ารักน่ารักน่ารักนี่นี่นะครับก็คือของเล่นที่ผมมารีวิวมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆสนุกและมีความสุขในการเล่นเกมตีตุ่นนี้นะครับสุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าผมเจอของเล่นใหม่ผมจะได้รีบเอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักเป็นคนแรกในโลกเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับอุ้ยโอ้แต่มันเมื่อยมือจริงเนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราเล่นสงสัยแก่แล้วผมโอ้ย อืม